สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกร ผม DAW E KEING Hunter นะครับ วันนี้ก็มากับข่าวสารใหม่ๆ ข่าวสารดีๆนะครับที่จะนำมาฝากกับพี่น้องเกษตรกร จากทุกสำนักครับไม่พี่น้องเกษตรกรไม่ต้องอ่านครับเดี๋ยวผมจะอ่านและนำมาเล่าให้กับพี่น้องเกษตรกรได้รับฟัง ก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตามกดให้กำลังใจกับผมในช่อง DAW E KEING Hunter ด้วยนะครับ เนื้อหาของข่าววันนี้นะครับ ขอบคุณจากผู้จัดการออนไลน์นะครับ ช่วงนี้กระแสผลไม้ต้องยกให้ทุเรียนเป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับ ที่มีกระแสข่าวอย่างแรงนะครับ กระแสบ้าทุเรียนครับโหมในฮ่องกง ทุเรียนมาเลย์มาแรงขึ้นหม้อ เซาท์ ไชน่า มอร์นิ่ง โพสต์ นะครับ ทุเรียนไทยเป็นเจ้าตลาดทุเรียนในต่างประเทศ โดยเฉพาะในจีนฮ่องกง แม้ในช่วงสถานการณ์โรคระบาดโควิด สิบเก้า ครับ การกินทุเรียนนะครับยังจัดว่าเป็นผลไม้ราคาสูงที่ยังไปได้สวย ขณะนี้ทุเรียนแดนเสือเหลืองกำลังฮิตในฮ่องกงครับ ซึ่งราคาทุเรียนหมอนทองของไทยเนี่ยเกรดพรีเมียมในซูเปอร์มาร์เก็ตนะนะครับ ราคาจะอยู่ที่ประมาณ สองร้อย เหรียญฮ่องกงครับ หรือราวๆประมาณ แปดร้อย บาท ซึ่งปัจจุบันนะครับมีการวางขายทุเรียนในในตลาดตลอดทั้งปีครับ แต่ช่วงที่เก็บเกี่ยวทุเรียนคือช่วงประมาณเดือนพฤษภาคม และเดือนสิงหาคมครับ จีนครองแท่นตลาดผู้บริโภคทุเรียนแห่งใหญ่ที่สุดนะครับ โดยในปีที่แล้ว มีผู้บริโภคในแดนมังกรเนี่ยซื้อทุเรียนไทยคิดเป็นมูลค่าประมาณ สองจุดสอง พันล้านเหรียญสหรัฐ เป็นอัตราสูงขึ้นถึง เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ครับจากปีก่อนจากข้อมูลสถิติของสหประชาชาติ ซึ่งขณะนี้นะครับชาวจีนยังหันมาชอบทุเรียนมาเลย์มากขึ้นนะครับนับตั้งแต่ปีพศ สองพันสิบเก้า แดนสีเหลืองครับเริ่มส่งออกทุเรียนแช่แข็งขณะที่ชาวสวนทุเรียนไทยเก็บทุเรียนที่ยังไม่สุกนะครับจากต้น ทำให้เก็บไว้ได้นานกว่าสวนมาเลย์นั้นนะครับเก็บเกี่ยวผลทุเรียนจากต้นเมื่อสุกได้ร่วงตกลงพื้น ซึ่งเกษตรกรในท้องถิ่นบอกว่ามีความสดกลิ่นหอมและอร่อยกว่าครับ ในฮ่องกงครับบรรดาแฟนพันธุ์แท้เนี่ยแชร์ทิปการเลือกทุเรียนที่ดีที่สุดครับแนะนำแหล่งขายผลไม้ที่ราคาดีที่สุด โดยเฉพาะในภัตตาคารหลายแห่งครับได้จัดบุฟเฟ่ทุเรียน โดยมีการแข่งขันดึงลูกค้าครับเช่นจัดโปรโมชั่นบุฟเฟ่ทุเรียนครับหกร้อยแปดสิบเหรียญฮ่องกง เชิญลูกค้ามาดินเนอร์ เก้าสิบ นาทีครับ โดยสามารถเลือกกินทุเรียนเกรดพรีเมียมหลากหลายสายพันธุ์ได้อย่างไม่จำกัด ถือว่าเป็นการจัดโปรโมชั่นดึงดูดใจลูกค้าให้กลับมาบริโภคทุเรียนนะครับ ขณะที่มาเลครับเคยดึงดูดนักท่องเที่ยวจากฮ่องกงด้วยด้วยการจัดทัวร์กินทุเรียนนะครับในช่วงการระบาดของโควิด สิบเก้า ซึ่งช่วยกระตุ้นยอดสั่งซื้อทุเรียนจากมาเลครับ ฟิลิน่าบาเกอร์ครับผู้ทำธุรกิจบริการสั่งซื้อทุเรียนบน WhatsApp นะครับในกัวลาลัมเปอร์เผยว่า เธอได้จัดส่งทุเรียนอย่างน้อย แปดสิบ กล่องครับในแต่ละวันไปยังที่ต่างๆ โดยลูกค้าส่วนใหญ่ครับเป็นชาวฮ่องกงสำหรับราคาทุเรียนของเธอครับตั้งเกณฑ์การสั่งซื้อไว้ที่ หก กิโลกรัม มีระดับราคาตั้งแต่ แปดร้อย เหรียญฮ่องกงนะครับหรือประมาณ สามพันสามร้อยสี่สิบแปด บาทสำหรับทุเรียนสายพันธุ์โกลเด้นบันครับ ไปถึงราคา หนึ่งพันสามร้อย เหรียญฮ่องกงนะครับ ส่วนสำหรับที่นิยมครับก็เป็นมูซานคิงครับ นอกจากนี้ทุเรียนโกลเด้นโพนิกนะครับจากรัฐยะโฮก็จะมี demand สูงครับ ลูกค้าสามารถสั่งซื้อได้มากสุด หก กิโลกรัม ในราคาประมาณ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ เหรียญฮ่องกงนะครับหรือประมาณ ห้าพันสองร้อยสามสิบ บาท จากข่าวนี้นะครับจะเห็นได้ว่า การผลิตของเพื่อนบ้านเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นมาเลหรือกัมพูชาเนี่ยมีอัตราในการส่งออกเนี่ยเป็นคู่แข่งของไทยนะครับ ฉะนั้นนะครับพี่น้องเกษตรกรครับการส่งออกทุเรียนของเราเนี่ยต้องให้ได้คุณภาพครับเพื่อให้ครองใจกับผู้บริโภคครับไม่งั้นเราจะเสียแชมป์นะครับในการส่งออกทุเรียนเนี่ยและเป็นทุเรียนที่อร่อยที่สุดเนี่ยให้กับประเทศเพื่อนบ้านเราไปนะครับ ผมนายเกิ้งฮันเตอร์นะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องเกษตรกรนะครับชาวสวนทุเรียน และผมจะหาข่าวสารที่ดีข่าวสารใหม่ๆมาฝากให้กับพี่น้องเกษตรกรได้รับฟัง อย่าลืมกดติดตามกดให้กำลังใจกับผมในช่อง DAW E KEING Hunter ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ